ผมรัก จี โอ พี หนึ่งสี่สองวันนี้เราจะมาเล่นเกม
Chegou a hora, solta o som.
Free Fire กัน เย้มาเข้าเกม
ไปแล้ว
รอก่อนนะครับ
พี่ขอไอ้อะไรนะมายองเนสหน่อยเด้อ
เพราะว่าผมจะ เออผมอยู่ในร้านสเต็กผมมีเน็ตนี่หว่า
หนูอยาก แม่หนูไม่อยากได้รองเท้าแบบนี้มันมีเสียงตืด
เออแม่แม่แม่จ๋า
แม่หนูอยากได้รองเท้าที่มันแบบ
แม่ ขอโทษแม่นะ
ที่มันเป็นเหล็กอะ
บาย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 
ตรงนั้นเย็นมากเลยนะไม่เป็นไรเอาไม่
ร้อน
ไปทำอะไรนะลูก
เขาเล่นเกม
ของหนู
แม่พี่ขี้
อ๋อ
โอ้ไม่พูด
อะไร
ไม่ไม่เขียนไม่เขียนค่ะ
ใครวะ
ไม่ใช่
เสียงดัง
ไป
ผมจะไม่พูดคลิป
กินส้มตำใช่ไหมคะ
ผมไม่ค่อยอยากจะพูด
อืม แต่ตอนแรก
เฮ้ยผมจะทำได้สักทีหนึ่ง
ทำไม
ฮะ พอพี่ออกมาเนาะ
อืม อ่า
ตามน้องสาวกับน้องชายมา
น้องชายกับน้องสาวเหลือไอ้น้องคนเล็กอีกยังไม่ตื่นหนูทิ้งไว้
สามเหรอลูก
เลี้ยงคนเดียวจ้ะ
เก่งมากเอาอีกไหม
มันแล้วพอแล้วรอดหาผัวมา
สวยนะเนี่ยเอ๊ะคนเมื่อคืนนั้นทำไมไม่สวยแบบนี้นะ
สวยไหมคะ สวยค่ะ
มา
วันนั้นให้พี่เข้าน้องวันนี้เลยได้พาเนี่ย
อย่าบอกตอนที่หนูเฝ้าน้องแม่ให้นี่
ก็ที่มาซื้อสเต็กให้ไง
เพื่ออะไรเนี่ย มาทุกคนเราจะโดดตรงนี้กันถ้ามีคนเราก็ตายนะคะ อะไร ผมทำคลิปอยู่เนี่ยแม่
นี่
แม่ไม่เคยเห็นยูทูบเบอร์ไง
เอายา
ใช่ไหมทุกคน
พี่พิงที่นั่งตรงนั้นอะเย็นมากเลยนะ
ก็ได้
นั่งได้ไหม
แต่ยายไม่ทำกันนะ มาก็
โบจะย้ายไปไหน
นี่ไงตรงนั้นมันเย็น
อ๋อ
โบนั่งไหน
ตรงนั้นมันดูพัดลมเย็นมาก
ตรงนี้ใช่ไหม
นู่น
โบนั่งตรงไหน
พัดลม
นั่งหลังพี่นี่
เขาเปลี่ยนที่
ไอ้เรียตีลงไปเล่นในนั้นเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แบบแนง
ร้อน
นั่นไม่ทัน
เดี๋ยวพี่ขอเปลี่ยนมานั่งตรงนี้นะคะ พี่เปลี่ยนตรงนี้มานั่งนี่เด้อตรงนี้มันเย็นกว่า ไป
เรื่องมาก
เออ ตรงนั้นเย็น
มือสั่น
นั่งกับเออพี่นั่งด้วยนะ
ไม่ให้โบมานั่งตรงนี้เอ้า
ชอบนั่งขอบ
นั่งไหน
เหล็ก ใช่ไหม
โอเคมาผมยืนนิ่งไปหน่อย ผมก็ทำคลิปอยู่
เล็กเล็กเล็กแดก
อย่าพูดพี่ทำคลิป
เอาเดี๋ยวนั่งดีๆ
รองเท้ารองเท้าอยู่ที่อยู่ด้านใต้
โอเค
เพราะว่ามัน สบาย ที่หนูสั่งคืออะไรอ่ะ
หมูไง
นั่นไง
สเต็กหมู
นั่นไง พูดเดี๋ยวหนูขอดูก่อนนะ
โง่ฉลาดวะเนี่ย
อืม
ค่ะก็คือตุ๊ดตุ๊ป้า
คนหรือบทวะ
สั่งใช่ไหม
อืม
ไม่เอากิน ไปไป
ดูให้แม่ดู
ผมจะต้องได้ที่หนึ่ง
นี่หน่อย นี่เป็นหัวหน้า
ของฮักกี้ตั้งน้อย
อืมอ่ะ
น่ากินจังอ่ะ
แม่ กับเงินปัง
มาขายให้
กับหนู
ดูอ่ะ
ไม่หนูมีเส้นผ้าอยู่ไง
ตึ๊บตึ๊บ
แล้วกินหมด
เนาะ
แต่ ไม่น่าจะทำเหมือนเดิมนะ
ดูจอย
ผมจะพูดเสียงเบาหน่อย นะครับทุกคน เสียง ไม่ดีเลย
เป็ด
โอ้ได้ไม่ดีเลย เพียง
แม่ดู
พิงกี้
ดีใจ
ไม่ตั้งเลย
พิงไม่ได้ดีใจด้วยแม่พิงกี้หน้าบูด
ทิ้งเอ้ยโบ
แม่เด็ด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 
พูดแม่
อย่าพิงอย่าพูด
ไปกินน้ำหรือยัง
หนูกินอยู่ค่ะเอ้ยอะไรอ่ะ
แม่ดู
อืม
เมากินเหรอคะ ฝั่งนู้นเลยค่ะ อ๋อนี่เด็กนี่
ตรงใจหมดเลย
นี่แม่
แม่ชอบว่าหนูเวลาหนูทำคลิปอะ
นี่อะไรที่เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นคนได้
ใช่ไหมแม่ แม่
นี่เอานี้ขึ้น
แม่ชอบว่าหนูเวลาหนูทำคลิป
มากอะไร
นี่
แม่บอกทำอะไรนั่นพูดอะไรคนเดียว
นี่แม่แบบนี้ นี่ ต่อไปก็แบบนี้
เออแม่ชอบพูดแบบนั้น
นี่
ว่าทำไมหนูพูดคนเดียว
มันบอกว่าเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนวันนี้อ่ะแบบนี้
เออขอ พี่
I love you ทำไม่ได้นี่แบบนี้ต่อไปนี้ก็โค้งจำนะ ต่อไปก็ กดเลือกแบบนี้จีบสวัสดี
อืม
นี่ตัง ว่าแต่แต่แต่ นี่เด็ก
ไปกันทุกคน
แบบนี้จะเป็นแบบยาก
เราถือช่องไว้ก่อนนะ
นี่ ปกติ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบนี้
ไปมองพี่กัน
บอกพี่ก่อนเอาไปให้น้องหน่อยเนาะ
อืม แต่สงสารเงินแม่ อ่ะ แม่หมดเลย
เออ
ใช่ไหม
เดี๋ยวค่ะลูกขอนะด้วยด้วยแม่อีกก่อนไม่ถูก
มาพวกคนเดี๋ยวเราได้ที่หนึ่งกัน
สงสารเงินแม่
พี่พี่ขยับมาตรงนี้พี่มันนั่งไม่ได้พี่โมอยู่มาตรงนี้
อือฮึ
เออ
อือฮึ
เดี๋ยวมันจะชิดตรงนั้น นี่
แต่หนูชอบชีสนะแม่
มันชีสมันนี่ เอานี่
โบมันตี ใส่ไหม
โคตรเท่
ตอนพี่มาเมื่อกี้ร้านก็ยังเป็นวุ่นๆอยู่ วันนี้มาแกเพิ่งทำท่ออ่างล้างหน้าใช่ค่ะ
ใช่ไหม ที่จริงตอนแรกพี่ว่าจะมาตั้งแต่เที่ยงแล้วล่ะ
ถ้ามาตอนนั้นก็ยังไม่ได้เข้า
ใช่ไหมยังไม่เสร็จ
เพราะว่าวันนี้วุ่นมากเลย
แล้วมิ้นมันลูกมันโตแล้วบอกกี่เดือนกี่วัน
ได้หลายวันแล้วค่ะ
เรื่องอะไรอ่ะ
สะพานมานี่ลูก
สภามหัศจรรย์
อืม อ่าพี่โบ
ของใครอ่ะ ทำไมหนูอันเดียวเองแม่
สองอันคนหนูอยากกินฮอทดอก ยังไม่
ไม่
เอามาตรงนี้พี่ด้วยเด้อ
ได้
แล้วก็เดี๋ยวพี่ว่าพี่จะสั่งน้ำเค้กกลับบ้านเลย
น่า
มา
พี่โม
เอาเพิ่มนักเก็ตกลับบ้านด้วยเหรอคะได้ค่ะ
ทุกคนผมขอกิน สเต็กก่อน
ไม่เอาไหม
แล้วตัดคลิปก่อน เอ้ยไม่ต้องตัดมาเดี๋ยว
ลูกคนว่า
มาเดี๋ยวแม่สั่งให้ก่อน
ผม มีคนมาบอกผมนะ แป๊บหนึ่งนะครับทุกคน
หนูอยากกินฮอทดอก
กินดิ กินผักด้วยนะ
ทำไมหนูไม่ได้สอบอ่ะ
อืม เดี๋ยวจะทำให้
หั่นฮอทดอก
ให้น้องกินไม่ต้องคนละครึ่ง ครึ่ง
แม่นี่คืออะไร
ซอส
เราลงคิว คนละครึ่งอะเนาะ
อร่อยไหม
อือฮึอร่อย แต่ก็เผ็ดอยู่ มาทุกคนกันต่อ งอแม่ห่างกัน
ขนมปังต้องกินนะ
นั่ง
เผ็ดเหรอ
เล็ง
ขนมปังต้องกินนะ
นั่งเล็ง
หืม
ขนมปัง
นั่งเล็งสโคปยิง เพราะมัน
แม่ขนมปังให้หน่อย
ไม่หนูกินเลย
แม่หนูได้ชีสบอลมาฟรีๆชีสบอล
อืม
ไก่ไข่
ไข่ไม่ใช่
มันหมู
อ่า
เนี่ยเนี่ย ไม่ใช่ไก่หมู
เดี๋ยวก่อนที่น้องไม่ได้ราดเดี๋ยวก็ไป
หนูหิวได้ยังแม่กินได้ยังหนูหิว
เอาไม่ให้ตัดให้บอก
กินเลยแม่กินเลยไปไป
ก็แม่ไม่เอาไป ก็ห้ามเจอคนจริงนะ
อืม
เดี๋ยว เอาอะไร
โมยิ้มให้หน่อย
อ่ะ
เกมนี้จิ้มมือนะ
ไม่อัดคลิปสิ
แม่อันนี้มันไม่ใช่ไก่
ทำไม
อันนี้หมู
อัดคลิปลง YouTube
กินเลยค่ะ
มันเหมือน มันเหมือนไก่
อืมขึ้นมา
ไม่โบกินอันนี้มัน
หนูกินอยู่อ่ะ
กินไหม
อือฮึ
ขึ้นพริก
อุ้ย
อุ้ย
<laughs> เอาขนมปังขึ้นเลยนะ
อะไรอ่ะ
เพราะหั่นเสร็จ
ขับรถอ่ะ
I cannot believe you I just die.
แต่งสวยไม่สวย
อย่าพูดคำนั้นใช่ไหมแม่
อะไร
อย่าพูดคำว่าแตกหนึ่งสวยไม่สวยมันเป็นคำหยาบ
ไอ้มังกรทำไมมันได้มานั่งเล่นด้วยวันนี้
ก็บอกว่ามันกลับประตูหนึ่ง
ฮะ
ท่านก็บอกว่ากลับประตูหนึ่งทุกวัน
คือต่อไปก็มาโลแก๊งกันใช่ไหม
ลีโอไม่อยู่แล้ว
แม่หนูเห็น
เป็นไร
ลีโอไปซ้อมบอลชุมนุมบอล
โบ
เอา
ไม่ความจริงครูโอเว่นะบอกให้โอไปซ้อมบอล ทานเสร็จบอกหนูหนูจะได้กิน
เอากินก่อนอันนี้ให้น้องกิน เอาเลย
สองชิ้นเลย เป็นชั้นโบ
พี่โบกินก่อน
อืมอะไรครับ
แม่ผมกินหมูอันนี้ด้วยนะ
กินเลย เอาผักมา
แป๊บหนึ่งขอค่ายนี่ก่อน
แม่งั้นหนูขอกินผักด้วย
กินไหม
กินอยาก
โบ กินก่อน
งั้นคงขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe บ๊ายบายไม่ต้องไม่ต้องงงไม่ต้อง